เอตัทคะพระผู้มีพระภาคตรัสว่าพิโคทั้งหลายอญาัญญะโกนทัญญะเลิศก,กว่าพิขุสาวกข้างหลายของเขาผู้เป็นลาตันยูคือผู้มีลาตีนานสาลีบุตรเลิศกว่าพิคุสาวกทั้งหลายของเข,า,งา,ขงเาผู้มีปัญญาหลายมหาโมคลลานะเลิศก,กว่าพิขุสาวกทั้งหลายของเขา ผู้มีฤทธิ์ลายมหากัสปะเลิศกว่าภิกขุสาวกทั้งหลายของเราผู้อยู่ทุดงเป็นวัดและสั้นเรินคุณแห่งทุดงอนนรุทธะเลิศกว่าภิกขุสาวกทั้งหลายของเราผู้มีตาทิพพัทธิยกาลิโคธานบุตรเลิศกว่าภิกขุสาวกทั้งหลายของเราผู้เกิดในตระกูลสูง ละกุณทกะพัทธิยะเลิศกว่าภิกขุสาวกทั้งหลายของเฮาผู้มีเสียงอันมวลปินโทละภาระตวาชะเลิศกว่าภิกขุสาวกทั้งหลายของเขาผู้บัญือสีหนาะปุณณมัตานิบุตรเลิศกว่าภิกขุสาวกทั้งหลายของเขาผู้เป็นธรรมะกระถึกมหากัจจายนะเลิศกว่าภิกขุสาวกทั้งหลายของเฮา ผู้อธิบายความหมายแห่งธรรมที่ก่าวไวโดยโย่อได้พิสดารจุลพันธกะเลิศกว่าภิกขุสาวกทั้งหลายกองเฮาผู้สามารถเนรมิตรกายมนโนไมจุลพันธกะเลิศกว่าภิกขุสาวกทั้งหลายของเขาผู้สลัดในเจตโตวิวัตมหาปันธกะเลิศกว่าภิกขุสาวกทั้งหลายกองเฮา ผู้สลัดในสัญญาวิวติสุภูติเลิศกว่าภิกขุสาวกทั้งหลายของเขาผู้มีปกติอยู่ด้วยความบ่มีกิเลสสุภูติเลิศกว่าภิกขุสาวกทั้งหลายของเขาผู้เป็นทักขินญะบุคคลเรวัตะขะทิระวานิยะเลิศกว่าภิกขุสาวกทั้งหลายของเขาผู้อยู่ป่าเป็นวัดกังขาเรวัตะ เลิศกว่าภิกขุสาวกทั้งหลายของเราผู้ยินดีในฌานโซนะกลิวิสะเลิศกว่าภิกขุสาวกทั้งหลายของเราผู้ปาราบความเพียรโซนะกุติกันนะเลิศกว่าภิกขุสาวกทั้งหลายของเราผู้กล่าวถ้อยคำอันมวนศีวหลีเลิศกว่าภิกขุสาวกทั้งหลายของเราผู้มีลาภวักกะลี เลิศกว่าภิกคุสาวกทั้งหลายของเฮาผู้ลุดพลด้วยศรัทธาราหุลเลิศกว่าภิกคุสาวกทั้งหลายของเฮาผู้ใฝ่ต่อการศึกษารัฐบาลเลิศกว่าภิกคุสาวกทั้งหลายของเฮาผู้บวชด้วยศรัทธากุณฑานะเลิศกว่าภิกคุสาวกทั้งหลายของเฮาผู้จับสลากได้ก่อนวังคีสผู้เลิศกว่าภิกคุสาวกทั้งหลายของเฮา ผู้มีปฏิพานอุปเสนวังคันตบุตรเลิศก,กว่าภิกขุสาวกทั้งหลายของเราผู้เป็นที่เลื่อมใสของคนโดยหอบทัพพะมัระบุตรเลิศก,กว่าภิกขุสาวกทั้งหลายของเราผู้จัดแจงอาสนะปิลินทวัชชะเลิศก,กว่าภิกขุสาวกทั้งหลายของเราผู้เป็นที่ฮักทีชอบใจของเราเทวดาพาหิยะทารุจิริยะ เลิศก,กว่าภิกขุสาวกทั้งหลายของเขาผู้หูจแจ้งได้ไวกุมารกสรรัสสะเลิศก,กว่าภิกขุสาวกทั้งหลายของเขาผู้สแสดงธรรมได้วิจิตมหาโกธิตะเลิศก,กว่าภิกขุสาวกทั้งหลายของเขาผู้บรรลุปฏิสัมพิทาอานนท์เลิศกว่าภิกขุสาวกทั้งหลายของเขาผู้เป็นพหุสูตรอานนท์ เลิศกว่าภิกคุสาวกทั้งหลายของเขาผู้มีสติอานน์เลิศกว่าภิกคุสาวกทั้งหลายของเขาผู้มีคติอานน์เลิศกว่าภิกคุสาวกทั้งหลายของเขาผู้มีทิติอานน์เลิศกว่าภิคุสาวกทั้งหลายของเขาผู้เป็นอุปถากอุรุเวลากัสปะเลิศกว่าภิกขุสาวกทั้งหลายของเขาผู้มีบริวารหลาย กาลุทายีเลิศกว่าพิกุสาวกทั้งหลายของเขาผู้ยังสกุลให้เหลื่อมใสภักกุละเลิศกว่าพิคุสาวกทั้งหลายของเขาผู้มีอาพาธน่อยโสพิตะเลิศกว่าพิกุสาวกทั้งหลายของเขาผู้ระนึกศาสตร์ใดอุบาลีเลิศกว่าพิคุสาวกทั้งหลายของเขาผู้ทรงวินัยนันทกะ เลิศกว่าภิกุสาวกทั้งหลายของเขาผู้กล่าวสอนนางภิกุณีนันทะเลิศกว่าภิกุสาวกทั้งหลายของเขาผู้กุ้มของทวารในอินทรีย์มหากบินะเลิศกว่าภิกุสาวกทั้งหลายของเขาผู้กล่าวสอนภิกุสาคตะเลิศกว่าภิกุสาวกทั้งหลายของเขาผู้สลาดในเตโชธาตราธะ เลิศก,กว่าภิกุสาวกทั้งหลายของเขาผู้มีปฏิพานแจ่มแจ้งโมคราชะเลิศก,กว่าภิกุสาวกทั้งหลายของเขาผู้ทรงจีวรอ,อันเศร้ามอง